นี้เราจะมาเล่าประวัติ A-60 นะครับ แต่ผมไม่ได้เล่าเอง แต่มีคนอื่นมาเล่าแทน
สวัสดีครับผมเรดิโอ ยินดีที่รู้จักท่านผู้ชมทุกคนครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปลุยกันเลย <laughs> A-60 สิ่งมีชีวิตต่างมิติที่ไม่ได้อยู่ในเกมความดันเลย แต่มาจากเกม The Room และก็เกม Doors ซึ่งพี่แกก็ลักษณะคล้ายๆหน้าตาของเจ้า SCP ตัวหนึ่งนะครับ แต่ชื่อในเกมความดันพี่แกจะมีฉายาว่า The Mutant Monster และไม่มีประวัติอะไรทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับพี่แก เพราะว่าพี่แกเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เพิ่งเจอในเกมครั้งแรก จริงๆแล้วพี่แกเขามาจาก The Room ครับ ต้นฉบับของเกมเลย และ Doors ก็นำไปเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเกม Doors ใช่ครับ ที่เราได้เล่นกันทุกวันนี้แหละ และ A-60 ก็มีความเร็วเหนือแสงแบบเร็วมาก เป็น A-60 หรือ The Mutant Monster นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตนี้ที่เร็ว วัดระยะได้คือเร็วแบบเร็วกว่า Blitz นะครับ แต่ไงพี่แกก็ไม่มีข้อมูลอะไรมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย แต่อย่าลืมไปดูโฟฮันด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมชื่อผมนะครับ เรดิโอ จำไว้ใน The Hunt นะครับ และวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม